นะครับพี่น้อง วันนี้ก็ หนังสติ๊กเหมือนเดิมนะครับ ก็เห็นปลาลอยครับ วันนี้ ปลาลอยอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นปลาขึ้นอยู่นะครับ มาเข้าดูว่า มันจะมีปลาให้เรายิงไหม นะครับ ตรงช่องนี้ครับปากท่อนะครับ ไว้ดูด น้ำเข้าบ่อเขานะครับ ไว้ดูดน้ำเข้าบ่อนะครับ อันนี้ เมื่อกี้เห็นลอยอยู่ ตรงปากท่อนะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้เห็นลอยอยู่นะครับ หรือว่าเราจะได้ยิงหรือเปล่า เห็นตัวสวยมันขึ้นอยู่นะครับ เห็นคนมา ลง จะมีตัวเล็กๆลอยอยู่นะครับ ตัวเล็กๆนี่เยอะ เห็นใสใหญ่ๆสวยๆอยู่นะครับ นี่เห็นตัวหัวนี่ครับ เห็นคนก็กลัวครับ เข้าในหมดเลย เฝ้าดูครับว่า จะออกมาให้เรายิงไหม เข้าข้างล่างนี่นะครับ ใต้ท่อนี่นะครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับตัวแรกมาแล้วครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตัวแรกไซส์สวยนะครับ สวยงามมากครับ ไซส์สวยนะครับตัวแรกครับ นี่นะครับ นัดเดียวจอดเลยนะครับ นี่ครับ ตัวก็ประมาณนี้นะครับ สวยครับ สวยงามเลยครับไอ้นี้ นี่นะครับ หนังสติ๊กนะครับ ไม่ใช่อะไรนะครับหนังสติ๊กนะครับลอกติดมือนะครับ นี่นะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ นี่แค่ยิง ให้พี่ๆน้าๆดูนะครับว่ายิงหนังสติ๊กยิงแบบไหน ยิงได้กินปลานะครับ ยิงมันก็ยิงเหมือนยิงนกนี่นะครับ ไม่ยิงยากนะครับ แต่เราอย่า ทำมือเอียงๆทำมือเฉียงไม่ได้นะถ้าทำมือเฉียงลูก อาจจะเข้ามือเราได้นะครับ แต่มันมีตัวป้องกันอยู่ครับ ตัว safety นะครับมันมีตัว safety อยู่นะครับ เอาฝากผลงานไว้ด้วยนะครับคลิปนี้